คลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่อนันต์เกียรติโชติกุล
สวัสดีครับ ครับ
ผู้สะสมพระขุนแผน
พายกัญญา
พายกัญญา
ครับ
สะสมเยอะขนาดไหนพี่นัน
ก็เนี่ยพอมีอันเนี้ยครับ
พี่นันย้อนอดีตขุนแผนพายกัญญาให้ฟังนิดหนึ่งว่า
ก็
ก่อนหน้านี้หรือมันเริ่มต้นยังไง
เอ่อเมื่อก่อนเนี้ย
ครับ
ผมก็ไม่รู้จักหรอก
ครับ
ก็มาอ่านหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว
อ่า
อ่าก็อ่านอ่านแล้วก็สนใจดี
ครับ
ก็มีผงแม่นิดผสมอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
เพราะปู่ทิมเราซื้อไม่ได้แล้วไง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแพง
ตามตามไม่ทัน
ไม่ทันแล้วเมื่อก่อนยังซื้อได้
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนี้มันซื้อไม่ได้แล้ว
หลวงปู่ทิมนั้นแต่ก่อนซื้อได้พี่ซื้อเท่าไหร่
ก็เมื่อก่อนนี้ตอนที่มันไม่เล่นกันก็ผมอยู่ถ้ามีตะกรุดก็อยู่สองสามหมื่นบาท
อ่า
ถ้าไม่มีตะกรุดก็หมื่นกว่าบาท
ครับ
และพิมพ์เล็กก็ไม่กี่พัน
ไม่กี่พัน
ครับ
ไปไปมามาเป็นเท่าไหร่
มันเป็นหลักล้าน
หลักล้านหมด
หลักล้านหมด
พี่พี่นันขายขุนแผนหลวงปู่ทิมไปแพงสุดเท่าไหร่
จำได้ก็อยู่ประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นบาท
<laughs> อันนี้ห้าหมื่นบาท
ครับ แล้วองค์สุดท้ายที่ได้มาไอ้ขุนแผนพายไอ้พายกุมารนะฮะ
ครับ
พิมพ์เล็ก
ครับ
ซื้อมาประมาณ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
อ่าอันนั้นก็เลยตั้งใจถวายครูบาริยชาติไป
ครับ
ทำตลับทองถวายท่านไป
ครับ
ครับ
โอเค
ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยได้อีกเลย
ไม่เคยได้เลยเหรอ
ไม่เคยได้อีกเลย
อ่าขุนแผน อ่าหลวงปู่ทิมเนี่ยเกมเกสุดยอดไหม
ครับ สุดยอดเลยครับ
ต้องยอมรับเลยเหรอเกเก
อ่าฮะ
คือถ้าถ้าไม่เจ๋งจริงโดน
ครับก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็ไม่พูดดีกว่า
อ่า
ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยว
เตือนพูดเตือนไว้เพื่อเตือนคนสำหรับว่า
อ่า เพราะว่ามันมันมันมีบล็อกเขาเล่นอะไรกันเงี้ยเราก็มันเล่นกันไปแล้วอ่ะอืม
อ่า ครับผม โอเค
ครับ
มาพายกัญญาได้ไง
ครับก็มันมันไอ้ก็มาต่อเนื่องมาจากว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยเราเราเรา
ครับ ไม่ทัน ไม่ไหว
มันไม่ไหวแล้วไง
ครับผม
มันขึ้นไปหลายหลายแสนอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
แล้วก็เลยมาหาพระใหม่
ครับ
พระใหม่ อ่าที่ว่า
พุทธคุณแรง
พุทธคุณแรง
อ่า
อ่ามีพุทธคุณแรงอะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็เล่นง่ายกว่าเยอะ
ครับ
ครับผม ก็เลยไปศึกษาสะสมอ่าขุนแผนพายกัญญา
พระสร้างใหม่เอี่ยม
ครับ
ทำไมกล้า
ก็ เขาว่ามีพุทธคุณ
ครับ
อ่าครั้งแรกเลยเนี่ยผมก็อยากได้แต่ไม่รู้จะทำไงตอนนี้ก็ไม่รู้จักใคร
ครับ
ก็มีบังเอิญมาอ่าไอ อยู่ท่านดินแดง
ครับ
เราก็ถามว่ารู้มันเขาก็เมื่อก่อนเขาก็ไปอุบลบ่อยกับอาเสียพรร้านทอง
ครับ ครับ
เขาบอกว่า เฮียนันกล้าไหม กล้าสู้หรือเปล่า
อ่า
อ่าแพงนะบอกเท่าไหร่สามหมื่นบาท
อ่า
อ่าเงินส่วนนี้เขาจะไปทำห้องน้ำที่วัดฟ้าหวนที่อำนาจเจริญ
ครับ
อ่าทำสามหมื่นบาทให้หนึ่งองค์ผมบอกเอาจบ
ครับ อ่า
เออ
แพงไหมของพระใหม่ขนาดนั้น
สามหมื่นคือแพงไหม มันก็แพงแต่ว่าเราชอบ
อ่า
อ่ามันมันก็ไม่แพงสำหรับเราเราชอบ
เราถ้าเราชอบไม่แพง
อ่า
แต่ถ้าเป็นพระใหม่ถือว่าแพง
แพง ก็ มันก็ ก็ไอ้ตามตามตลาดเนี่ยเขาก็อยู่ประมาณสองหมื่นสองหมื่นนิดหน่อยหรือหมื่นกว่าบาท
ครับผม ครับ
แต่นี้เราเราเหมือนว่าเราทำบุญ
ครับ
เราได้พระมาแล้วก็สุขใจไงเออ
ครับ
ก็เลยก็เลยเป็นต้นต้นเหตุที่ว่าเลยมาสะสม
ขุนแผนพายกัญญา
อ่าแล้วกลับมาถึงปุ๊บเนี่ย ปฐมเหตุคือกลับได้องค์นี้มาเสร็จปุ๊บ
ครับ
ผมมีตลับอยู่ใบหนึ่งสมัยก่อนนี้ จะรอใส่ขุนแผนพายกัญญาเอ้ยขุนแผน
ครับ แผนหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม
ซื้อตลับไว้ก่อน
อ่าซื้อตลับเพ้งไว้ก่อนแต่แต่ตลับมือสองแต่มันยังใหม่อยู่
ครับ อ่า
เก็บไว้รอตั้งนานไม่ได้สักที
ครับ
เสร็จปุ๊บ ก็ได้องค์นี้มาปุ๊บผมก็ใส่ใส่ใส่ตลับเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อกระยอม
ครับ ครับ
ก็เอามาเสร็จปุ๊บ คืนนั้นก็มาถึงมา กรุงเทพเนี่ย ก็พอดีเสียมาเลเซีย โทรเรียกเขาไปหา
อ่า
เขาบอกเฮียมีอะไรบอกว่าโอ้ยเฮียองค์นี้สุดยอดเลย
ครับ
นะขออะไรก็ได้นะเห็นเขาบอกมางี้เขาบอกจริงรู้ไหม
ครับ ครับ
จริงเฮียจริง งั้นเขาขอผมไปเลยทั้งตลับทั้งพระไปเลย
อ่า ครับ
แล้วทำไงก็ต้องให้มันไป
อ่า อ่า
ตั้งแต่นั้นปุ๊บว่า แล้วเขาก็เอากลับไปมาเลเซีย
ครับ
เอาไปมาเลเซียเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปได้อะไร
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
มาเลถูกอะไรเงี้ย
เยอะแยะไปหมด
ที่ อ่าแล้วก็โทรกลับมาไอ้เฮีย มีเท่าไหร่เอาหมด
สั่งขุนแผนพายกัญญาเอาหมด
ครับ
ตกลงส่งไปกี่องค์
เยอะ
เยอะเลยเหรอ
เยอะ แต่ว่าสีฟ้านี่นะส่งไปไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบองค์
ครับ
สีฟ้าเนี่ยฮะ
ครับ
สีฟ้าเงี้ย
สีฟ้าเนี่ยครับ อันนี้เขาเขาเรียกเรืออะไรสีฟ้า
ไม่ต่ำ ฟ้าเธอคอย
ฟ้าเทอร์คอย
อ่าองค์หนึ่งตอนนั้นผมอ่าเช่ามาก็ ส่งไปก็องค์หนึ่งสามสี่แสนบาท
เขาค่าสู้เหรอ
มีกี่องค์หมด
อ่ะเขาเอาสีฟ้าหรือสีสีอะไรอีก
อ่า สีนี้ สีม่วง
ครับ
องค์นี้ก็ไม่ถูก
ครับ
มีกี่องค์เอาหมดแต่สีม่วงนี้
ครับ
คนจะหวงเยอะเพราะสี
เพราะอะไร
ประจำเกิดมันเกิดของแม่นิด
ครับ
อ่า อันนี้มันจะ แต่ส่วนอันนี้นะ อันนี้จะเป็นเนื้อ แพงสุดที่
ที่เล่นหากัน
ครับ
ตอนนี้เล่นกันเท่าไหร่
องค์นี้ก็เขาเช่ามาล้านกว่า
ล้านกว่า พระ
พระใหม่
พระ พระใหม่
อันนี้เขาเรียกเนื้อเผือก
ครับ พี่งงไหมครับพระใหม่ราคาเป็นล้านหรือเป็นแสน
ก็ ผมก็งงแต่ว่า เอ้ยทำไมมันแพงที่แรกก็
ครับครับ
เขาบอกหายาก
อ่า
อืม
ครับ
อืม หายากมาก
โอเค ขุนแผนพายกัญญาพระตอนนี้ราคาพระอื่นลงหมด
ครับ
ขุนแผนพายกัญญาเป็นไง
ไม่ลง
เป็นไปได้ไง
ไม่เป็นไปแล้วไม่ลง อย่างเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยองค์อย่างเงี้ย
ครับใหม่
ใหม่ๆเงี้ยไอ้พวกเนื้อก้นคก
ๆครับ
สองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทนี่ก็แพงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ตั้งสี่หมื่นกว่าบาท
ยังไม่แพง
ก็คนมาตามหาซื้อ
สี่หมื่นกว่าบาท พี่นันพระอ่าคุณขุนแผนพายกัญญาเนี่ย ที่แพงสุดได้ยินเขาขายแบบเท่าไหร่
ก็ ไอเนื้อเนี้ยมีคนเปิดไว้สองล้านกว่าสามล้านบาท
อ่า
เนื้อเผือกเนี่ย
เขาเปิดไว้เลย
ครับ แล้วก็ไม่รู้จะขายหรือเปล่าไม่รู้นะ
เปิดไว้เผื่อเผื่อไม่ขาย
ก็ถ้าอาจมีคนสู้อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีก คือตอนนั้นเขาเปิดไว้ไง
ครับ
ถ้าจะมีคนบุกก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีก
พี่ อ่ะผมแผนพายกัญญาออกมากี่ปี
เอาปีห้าเจ็ดอ่ะ ปีห้าเจ็ดก็
เจ็ด ผ่านไป
ก็ ไม่กี่ปีนี่เอง
ผ่านไปหกปี
หกเจ็ดปี
แรงกว่าหลวงปู่ทิม
ก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็ พุทธคุณ และในกลุ่มของเขานี่นะรักกันมากแล้วก็ อะไรไหม
อ่า
เสาะหากันเต็ม
ครับ
เนื้อ เนื้อคู
ครับ
เนื้อคูนะฮะ
ครับ
ที่มีตะกรุด อันนี้เป็นอะไรมีตะกรุดเดียว
ครับ
ถ้าเป็นสองตะกรุด ถ้าเป็นสองตะกรุดนะฮะ ทองแดงอันหนึ่งเงินอันหนึ่ง
ครับ
ผมเพิ่งขายไป
ไป
หกแสนกว่า
นี่ราคาราคาก็ไล่เลี่ยกับหลวงปู่ทิมเลย
หลวงปู่ทิมเห็นแอเอาบอก ซื้อหลายล้านเห็นหมอว่าหมอบรรณพบอก
อ่ะ ครับ
ซื้อไม่รู้กี่ล้านสององค์พิมพ์เล็กไม่รู้จริงไม่จริงผมไม่รู้นะ
ครับ ครับ
เห็นเขาลงใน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 เฟซน่ะ
ในเฟซ ครับ
ครับ
ทำไมขุนแผนพรายกัญญาไม่ลง
เพราะว่าไม่ลงเพราะว่ามันเขาใช้แล้วมีพุทธคุณ
ครับ
เออ
พระที่มีพุทธคุณพี่นันพูดนิดนึงว่าราคาจะไม่เคยลง
ไม่เคยลง มีแต่คนตอนนี้ มีแต่คนหา
ครับ
ยิ่งชาวต่างชาติเนี่ยนะยิ่งเนี้ยผมลงในไปเนี่ยนะ
ครับ
พวก ต่างชาติเนี่ย inbox มาหาผมแต่ผมพูดไม่เป็น
อ่า
ผมก็ไม่ตอบมันเลย นี่ก็เนี่ยหน้าผมเงี้ยผม
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยสององค์เนี้ยครับพี่พี่ไตรเทพ
ครับ ครับ
เนี่ยนะฮะ
ครับ
ผม inbox ลงไปใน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 เฟซไปเนี่ย
ในเฟซอนันต์ ครับ
อ่าพวกต่างชาติ inbox มาหาผม
ครับ
ข้อความว่าถามราคาเท่าไหร่ how much how much ผมก็พูดไม่เป็นขี้เกียจตอบ
ครับ ตั้งไว้เท่าไหร่
ก็ยังไม่ได้ตั้ง
เคยเปิดไหมคิดเปิดไหมเลย
ไม่ได้เปิดเลยบอก
หวงเหรอ
ก็มันมีน้อยฮะ
ครับ
หน้าผมนี้พวกนี้จะมันจะจะแพง
ครับ
ครับ
พี่นันทำไมทำไมขุนแผนพรายกัญญาถึงฝ่ากระแสว่าเป็นพระใหม่ แล้วยังแพง
ครับ ก็ สายพระครูเนี่ยเขาเขาเชื่อพุทธคุณกัน
ครับ
และทุกอย่างที่พระครูทำมาเนี่ย พระที่พระครูทำมาเนี่ยไม่เคยหล่น
ราคาไม่เคยลง
สมมติออกจากวัดเนี่ย บางทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนี่ก็มี สมเด็จ ยาคูเนี่ย
ครับ
จักรพรรดิเนี่ย
ครับ
ออกจากวัดตอนนั้นก็แค่พันกว่าบาทหรือเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
นี่นี้เขาขายกัน หกเจ็ดพัน หมื่นกว่าแล้วแต่แล้วแต่วันนะที่เขาจะเลือกเล่นกัน
ครับ อ่ะมีปลอมเยอะไหม
ปลอมขุนแผนเนี่ยมีปลอมอยู่แล้ว
บอกง่ายๆอ่ะ
อ่า
คุณแผนนี้อ่า
แต่แต่ว่า ปลอมยังไงก็ไม่เหมือน
มีมีจุดตายไหมจุดตายเบื้องต้นจุด
เยอะ เยอะ
จุดตายเยอะ
เยอะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ พูดไปเดี๋ยวไม่รู้มันเดี๋ยวไปทำเก๊หรือเปล่าไม่รู้นะ
มันทำเก๊กันอยู่แล้ว
อ่า
พระพระพระเก๊ พี่นันพระเก๊ขายได้ไหม
พระเก๊ขายได้
น่ะทำไมขายได้
อืม พี่ไตรเทพจะบอกให้ฟังว่า
ครับ
คนเนี่ยฉลาดมากกว่าหรือโง่มากกว่า
เพราะคนโง่มากกว่า
อ่ะ เขาไปพูดบอกอันเนี้ยเนื้อฟ้าเธอคอยเนี่ยเขาเล่นกันสี่ห้าแสน
อ่า
ไปขายพี่ไตรเทพหรือขายใครเนี่ยบอกเนี่ยผมว่ามาจากวัด ห้าพันเนี่ยพี่ไตรเทพจะซื้อไหม
พูดคำว่าเอามาจากวัดคำเดียว
อ่า
แล้วก็ทำให้เหมือนหน่อย
<coughs> อ่า
ก็ตกควายดิ
อ่า
คิดว่าเราตกควายได้
อ่านึกว่าไอ้คนมาขายเนี่ยตบกว่า
<laughs> มานะ ว่าเราเป็นแต่เอง
อ่า
พี่นันเจอเก๊ยังไงในจำนวนของขุนแผน
พายกัญญาเนี่ยเยอะฮะเยอะแต่ว่าเก๊ยังไงคือ ยิ่งไอ้พวกเนื้อเนื้อก้นคงนี้นะ
ครับ
เก๊ยังไงก็ไม่เหมือน
ครับ
โอ้โห
เขามีพยายามทำเก๊กันอยู่
เยอะฮะเยอะฮะ ทั้งเก๊ทั้งเรียนแบบทั้งไอ้ปั๊ม มันจะมีปั๊มไอ้เนี่ยไอ้ไอ้กาเนี่ยฮะพี่ไตรเทพ
อ่า ครับผม
เนี่ยจะมีตัง
อ๋อครับ
อ่าสายวัดป่าเนี่ยฮะ
จะมีตาตามีปลาตาพิมพ์ไว้
อ่าตาตาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเนี่ยตาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่
เอ ครับ
เนี่ยตอนเนี้ย เขาพยายามเลียนแบบแต่ว่ามันไม่เหมือน
ครับ พี่นันให้ข้อคิดสำหรับคนที่จะกลายเป็นแมงเม่า
ครับ
ว่าจะไม่โดนขุนแผนพายกัญญานิดนึงครับ
ก็ต้องศึกษาให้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 รู้จริง
ครับ
อย่าพึ่งเพราะว่าพระเนี่ยของเขาเนี่ยอย่างพวกเนี้ยองค์หนึ่งสี่ห้าหมื่นห้าหกหมื่น
ครับ
เขาไปขายคุณหมื่นกว่าบาทแบบเนี่ยแท้
รับมาจากวัด
อ่า
แท้รับมาจากวัดระวังนะครับ
ไม่รู้วัดไหน
เออใช่
อืม
อ่าในในปีที่มีการสร้างขุนแผนพรายกัญญาออกมาเนี่ย มีหลายวัดสร้างขุนแผนออกมา วัดอื่นพี่เล่นอีกไหม
มันก็
พอเล่นไหมพอเล่นไหม
มีฮะมีก็ตอนนั้นก็พอ อ่าพระพระที่ได้ยินมานะฮะพี่
ครับ
ก็ตอนนั้นที่พอขุนแผนพายกัญญาดังมาแต่ก็ไม่ก็ตอนนี้ก็กระแส ขุนแผนมาเต็มเลย
ขุนแผนพลายหมดพลายหมดเลย
อ่า
มีเป็นร้อยรุ่น
มีโอ้โหเยอะเป็นพันน่าน่าจะเป็นพัน
ร้อยเป็นหลายร้อยรุ่น
แต่ละวัดนี่ก็ทำผมยังเคยทำเลยว่า ยังเคยทำในอยู่ตอนนั้นหุ้นกับเสเหม
อ่า
อ่าทำรุ่นพายเทพโชติอนันต์
อ่า
อ่าครูบา ครูบาอะไรอยู่ที่เชียงรายอ่ะ
อ่า
ครูบาอะไร
ไม่ใช่บุญชุ่มแน่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครูบาอริยชาติ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ชัยยา
ครูบาชายา
ครูบาชัยยา
ครับ
อ่าวัดดอยดวงแก้วอยู่ที่
ครับผม
เชียงราย
ครับ
อันนั้นก็ไปขายที่มาเลเซีย
หมด
ก็ขายดี
ครับ
อืม
พี่นันทุกวันนี้ต่างชาติช่วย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 ได้เยอะ
เยอะมาก
ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนี่ยหรือเงี้ยเซียนพระเราไปโกอินเตอร์เยอะ
เยอะมาก คืออย่างนี้พี่พี่ไตรเทพ พี่ไตรเทพดูช่วงโควิดนะฮะ
ครับ
ไม่มีคนจีนไม่มีคนต่างประเทศเข้ามานี้
ครับ
ราคานี้ดาวยังสุด
ครับแต่นี่มันดาวไหม
ๆไม่ดาว
ราคาไม่เคยลงอ่ะ
ไม่เคยลง
ผมก็คิดว่าเหมือนถ้าเป็นแม้กระทั่งสมเด็จ
ครับ
แม้กระทั่งสมเด็จหลวงปู่ทิมที่ว่าแน่ๆ
เหรียญหลักเหรียญอะไร
ละเหรียญลังหมด
อืม
ลงหมด
ลงหมด
แต่นี่ไม่ลง
ครับ ขนาดปู่ทิมเมื่อก่อนเนี้ย กิ่งเกิงเขาเล่นล้านกว่านี้ก็ขายไม่ได้
ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน
แม้กระทั่งพระขุนแผนก็ก็ลง
ก็ก็ลงแต่แต่บางคนเขาดันขึ้นไปไม่ไม่ลง ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ว่าจะดันให้
พยายามจะให้ให้ขึ้น
อ่า
พี่ขอความจริงขอความรู้นิดนึงว่าเขาเขาจะดันพระขึ้นไหวไหมเพราะจำนวนพระมันไม่น้อยในตลาด
คือมัน ถ้าพูดจริงๆนะพี่นะ
อ่า
ขุนแผนเนี่ยตัวจริงเนี่ยบางทีไอ้หลวงปู่ทิมเนี่ยหาตัวจริงเนี่ยบางทีเหนื่อยยาก
ต้องยอมรับ
ต้องยอมรับ ผมก็เลยเบื่อไง
ครับ
เลยเบื่อ
เคยโดนหลวงปู่ทิมไหม
เคย
โดนโอ้โห พี่นันเซียนยังโดนอีกเหรอ
พี่พูดอย่างนี้ ใครไม่เคยโดนมั่งอ่ะ
ไม่ใช่ใครไม่เคยโดนไม่ใช่เซียนพระ
อ่าไอ้นั่น ขนาดมันซื้อไม่เป็นมันยังโดนเลยแม่เขาบอกว่าแท้ไม่แท้มันไปซื้อเองยังโดนเลย
อ่า
สมมติว่าเอามาให้ผมดูเนี่ยมึงไม่ขายกูแน่
อ่า
แกกูบอกว่ามึงแท้
อ่า
มันไปซื้อยังโดนเลย ก็มึงมาถามทีไรไม่เคยได้จากมันเงี้ย
อ่า
มันก็ไปขายคนอื่นหมดอย่างโน้นอย่างนี้
ครับ
ก็ต้องให้มันโดนมั่ง เขาเรียกว่าปล่อยงู
ปล่อย
สมัยก่อนเขาเรียกว่าปล่อยงูให้กัด
อะไรนะ ศัพท์นี้คือศัพท์ในวงการพระก็คือปล่อยงูให้กัดคือยังไงพี่นันอธิบาย
คือก็อย่างนี้ไงฮะ <coughs> อธิบายให้ฟังว่า
ผมไปซื้อพระพี่
ไม่ใช่อ่าอย่างสมมติว่าพี่ไตรเทพได้พระมาจากชาวบ้านเงี้ย
ครับ
เอาไหมผมดูแท้ไหมแท้ แล้วเจ้าของตีเดี๋ยวผมไปต่อแท้นะ
อ่า
อ่าก็ไปซื้อกินเอง
อ่า
ก็ไม่มาขายผม
อ่า
สองรอบสามรอบอ่าไปขายเสร็จปุ๊บไปขายให้ในกอในขอในคออ่าแต่นี้พระอีกองค์มาอีกองค์หนึ่ง
อ่า
มันเก๊
อ่า
แล้วก็บอกว่าแท้ดูง่าย
อ่า
เท่าไหร่วะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามว่ามันก็ไปซื้อเสร็จปุ๊บมันก็ไปซื้อเจ้าของพระ
อ่า
เก๊
อ่า
แล้วพี่อ้าว ก็มึงเวลาแท้มึงไปขายคนอื่น
แต่แค่มาหา
อ่าเราก็ต้อง
ให้บทเรียน
เออให้บทเรียนไว้มั่ง
แค่นี้ครับสวัสดีครับ